เขาหลากหลายดูแล้วเราขาวเหมือนเสื้อ นี่มาโทนเดียวกันเลยนะ สีแก้ว
สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้บ้านเราฝนตกทุกวัน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ส่วนเราสองคนไม่กลัวฝนยังคงออกเดินทางกันต่อ ทริปนี้มีเพื่อนสมัยมหาลัยของเราเดินทางไปด้วย และเช้านี้เรานัดเจอกันที่นี่ค่ะ โพโตโกท่าจีน
โอ้ยได้ยินเลยจะ
เพื่อนคนแรกมาแล้วค่ะ เพื่อนนก ตัวตึงในรุ่น
ดีใช่ค่ะ นั่งเป็นช็อตค่ะต้อนรับคุณเนี่ย
ส่วนคนที่สองนั่งกำลังเดินทางมา
เชิญเชิญเชิญ
ได้ข่าวว่าออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5:30มาแล้วค่ะ คนนี้เพื่อนติ๊ก สายแบวสุดของรุ่น
เออมึงขับรถหรือ
มาพร้อมกับพี่โอ๋ค่ะ
ทางนี้
เอาก็กูชิล ขับทำไมมึงไม่ให้พี่โอ๋ขับอ่ะ
เออ
ถึงตั้งแต่ตี 4เลยอ่ะแล้ว
เออออกมา
ออกตี 3:40ออกตี 3:40ตี 4 เลยนะ
ออกตี 5:30แต่เพิ่งมาถึงงงมาก
เออ กูตื่นตั้งแต่ตี 5
นี่ออก7 โมงกว่า
ตื่นตี 4:30
เมื่อสมาชิกมาครบกันแล้ว เราก็ออกเดินทางกันเลยค่ะ
สั่งแล้ว
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were worth the wait. Oh.
ทริปนี้เรามาถึงลานกันก็เกือบเที่ยง วันนี้มีเพื่อนร่วมลานเยอะพอสมควร อาจจะเป็นเพราะว่าตรงกับวันหยุดยาว 3 วัน ก็ถือเป็นเรื่องดีๆที่เราจะได้ไม่เหงา และลานกางเต็นท์ที่เรามาในวันนี้มีชื่อว่า Bambusa Camp บรรยากาศที่ลานร่มรื่นมาก แถมกางจุดไหนก็ติดริมน้ำ โดยที่นี่จะแบ่งลานออกเป็นโซนๆ มีโซน A ถึงโซน E คนที่จองมาเป็นกลุ่มแบบเรา ทางลานจะจัดให้อยู่ในโซน D และ E ซึ่งเราได้จุดปักสมอกันที่โซน D ได้ที่กางเต็นท์กันแล้วก็ขนของลงจากรถกันเลยค่ะ
ไม่แต่ว่าปอหมายถึงว่าเสื้อเดี๋ยวปอจะได้กางของนาง
มุมนู้นเลย
เราข้ามไปกลางตรงนู้นได้เหรอ
กางได้นะ อันนั้นก็กางได้นะ นี่นกตรงนี้นะ
นกแกจะไปกางตรงนั้นเหรอ
เช็คก่อนไหม
ไม่มันเป็นไง
มันดูดเลยเฮ้ยเอาขึ้นมา
ทีนี้ไม่ไว้ใจ
มีสมอ โอ้มันไม่ใช่ที่ปิดมึง บอกกินยาสิ
กินแล้ว
เออก็รอแป๊บนึง
นี่เรามาทำอะไรเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ขวดเหรอ
ไม่เอาไว้ให้มันอยู่ในพื้นที่ไง
ไปเอาน่ะเก้าอี้มาดิ
ไม่ใช่กรง มันเป็นคอก
ไม่ใช่ไม่ชอบ
การตรง
ให้เขา
นะ
ทริปนี้เราเอาเต็นท์ Sabbatical Gilia มากางกันค่ะ ถือว่าเป็นเต็นท์ที่ดีเลยใช้งานได้หลายแบบ จะกางไว้นั่งเล่นแทน tarp ก็ได้ แถมมี inner เต็นท์ให้อีก 2 ชุด ถือว่าคุ้มกับราคามากๆค่ะ หน้าฝนนี้เราจะใช้เต็นท์หลังนี้เป็นหลัก วันนี้มีพี่โอมาช่วยกาง มีเพื่อนนกมาช่วยคุมงาน แถมกินไอติมไปด้วย ส่วนหน้าที่ติ๊กคือดูแลเครื่องดื่ม พูดยังไม่ทันขาดคำก็แบกน้ำแข็งถุงใหญ่มาพอดี วันนี้เราใช้เวลากางเต็นท์กันไม่นานค่ะ เพราะมีเพื่อนๆช่วย
เปิดไวน์เลยดิ
จากนั้นก็ได้เวลานั่งชิลเมาท์มอยถามสารทุกข์สุขดิบกัน
จริงๆก็กิน
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ไม่เมื่อวานน้องไปฉี่ไปตามที่หมอนัดนี่แหละแล้วเขาเจาะไปสี่อันไง
นกก็ดูแลสุขภาพบ้างอะไร
เออเพิ่งจะเป็นครั้งแรกค่ะ
ก็เป็นห่วง
เพิ่งจะเป็นไข้เลือดออกเลยค่ะเมื่อวานไปตรวจสุขภาพ
พูดด้วยความเป็นห่วงยังไม่ห่วงแหละเอาคืนมา
หัวใจก็ปกติ
เอา
แคมป์นี้เชฟจิตขอแสดงฝีมือทอดเฟรนช์ฟรายให้เพื่อนๆได้ทานกันค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
จากสมศรีมีเสื้อ เออตบมันไปเลย
เสื้อไม่
โอ้ยเออ ตบงี้ไง
เพราะส่วนมากเสื้อพวกฉันอะ
เหมือนยุงอ่ะ
ไปซื้อกันมาเองใครชอบแบบไหนก็ไปซื้อแล้วก็มาส่ง
เออแกเอาสกิน
ไม่เป็นไร อ๋อนี่เขาไปซื้อ
เอาแล้วฉันทำไม่เยอะ
เขาไปซื้อ
ฉันอยากได้แจ็คเก็ต
ร้านยืดเปล่า
ไม่เห็นอะไรฉันทำ
เขาไปทำเสื้อ
เออยืดส่วนมากถ้าเสื้อยืดเขาก็สั่งยืด
เสื้อสกาฟ
ยืดเปล่า
เปล่า แต่ฉันไม่ชอบผ้ายืดเปล่านะ
มันหนาเนาะ
เออไม่ชอบ
มันหนา
รีบเปล่าเธอได้ใส่มา
มันเป็นผ้าไทย
ดูแก้วกันแบบว่า
หลากหลายมะ
คนละไอ้นี่เลยอะ
แปมปา
เขาหลักฐานดูแล้วว่าเราขาวเหมือนเสื้อ นี่มาโทนเดียวกันเลยนะ สีแก้ว
อร่อยอ่ะอันเนี้ยเนาะ แต่ว่า
บวยกี่ขวดเดียว
ขวดเดียว เอาคละมาค่ะ12 ขวด
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
แคสทาวสั่งมาจากเชียงใหม่
มันก็จะมีรวมแก๊งประมาณเนี้ย แล้วก็มีคนเข้าไปพิมพ์คอมเมนต์ว่าคุยกับคนที่บ้านไม่เข้าใจเลยค่ะเลยมาคุยในนี้
คือคนที่บ้านไม่เข้าใจ
<laughs> แล้วก็แบบเออรู้สึกเหมือนกันเออมาเลยมานั่งฟังเขาก็จะแบบ
อันนี้ไม่ใช่ละ ไม่ อันนี้
ไปจับ moment จับ moment
คุยกับเพื่อนๆก็ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจเลยไปคุยใน
นกเข้าใจไหม
พยายามทำความเข้าใจว่าคนที่ชอบแล้วต้องไปตามอ่ะเขารู้สึกยังไงเราอยากรู้
ก็ใช่
ตามดูทุก moment อย่างเมื่อวานวันเกิดน้องใช่ไหมเขาก็จะลุ้นว่าเอ้ยวันพุธเอ้ยฝ้ายจะทำอะไรให้พี่ฝ้ายจะทำอะไรให้น้องนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปตามดูรอยันเที่ยงคืนว่าเขาจะมีเซอร์ไพรส์ไม่มีอ่ะนอน
คือไม่ได้ว่าอะไรนะแต่แบบ เออนี่ไง
รอรอ
นี่แหละความรู้สึกของติ่ง
เออ
จริงเหรอ
จริงมันแบบตามแบบ
ไม่เคย
ไม่เคยเหมือนกัน
เป็นอย่างนั้น
อย่าง moment ผู้ชายชอบ
ชอบ
moment
ฟุตบอลอะไร
ขนาด
อุ้ย
เงี้ย
ปอชอบตู
แต่
ชอบนักฟุตบอล
นบอดี้สแลมแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดนี้
โอ้ฟุตบอลรอบนี้ไม่ได้ดูเลยอะยูโร
ถึง
ฮัลโหลตั้ม
ฟุกได้ดูบ้างปะ
นี่เขา
ฮะ
เออ
แฟนพันธุ์แท้สเปนได้แชมป์ไปแล้ว
ฮัลโหล
ใส
ก็ไม่ได้ดูมันมาดึกอะ
อะไรนะ
ๆชนะรวด
รอไม่ไหว
ฮะ
เจ็ดนัด
นี่นกชอบดูบอลเหรอ
ก็ชอบแต่ไม่ได้ถึงกับแบบตั้งอะไรขนาดนั้นนะแต่ชอบ
เนี่ยจากที่เนี่ยเหรอ
ดูกีฬาพี่โอดูได้เกือบทุกชนิดกีฬา
เออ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 บ้านน็อตนะโอเค
แต่รอบนี้แบบไม่ได้ดูเลยแบบ
เออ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 
ว่า
นี่คนนี้เขาวัยทองแล้วเขาเริ่มร้อนร้อนหนาวหนาว
แต่ก็ แต่ก็ว่าสี่ทุ่มอ่ะต้อง
จริงเหรอฟุก
อืมที่ร้อนอะ
นอนเลย
ลองเล่าให้ฟังสิ
อืม
ถ้าร้อนหนาว
ร้อนไม่มีเหตุผลนะ เปิดแอร์ก็ร้อนอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
เป็นเหมือนแม่
แต่ธรรมดาเป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วแหละมันก็เลยดูยาก
เขาก็เออแต่
อ๋อเออแบบนั้น
มันเป็นอาการ
อืม
ไม่ฉันน่ะ
ของอันนี้เปล่า
สอบลงแต่เนี้ยบ่น บางทีฉันก็
ราชาน็อตมาพีเค
ไม่ใช่พูดเยอะขนาดนั้นไม่เข้าใจ
โบไง
ฉันเลยกลายเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กๆแบบ soft ๆอะไรเงี้ยอันนี้เอะอะบ่น
อืม
น่าจะเป็นวัยของเราที่แบบเราเห็นสิ่งแวดล้อมเห็นคนเห็นบ้านเมืองเห็นอะไรมาเยอะอย่างเงี้ย
แล้วฉันไม่เห็นเหรอ
แล้วไม่รู้จะไปบ่นกับใครก็
วันที่เรามาอากาศดีค่ะ ไม่ค่อยมีแดด แถมช่วงบ่ายมีฝนเบาๆทำให้รู้สึกเย็นสบาย พอได้ยินเสียงเด็กๆเล่นน้ำกันก็ดูสนุกสนานดี ทำให้เราอยากลงเล่นน้ำกันบ้าง
โหนี่เต็มแน่นมากเลยนะ
ก่อนลงเล่นน้ำต้องใส่เสื้อชูชีพ save ตัวเองกันก่อนนะคะ
ตามไปทันไม่ลึก
I only love you when you're breathing
ว่ายน้ำเป็นมาก
or moving or waking up every morning. It's all unexpected. This life you've perfected. I'd give you anything you ask me for. That's why I let you Your house is on fire. Drunkenly dancing while you stare from the couch. Now you're in the kitchen.
แคมป์นี้เป็นแคมป์ joy ๆค่ะ เราขี้เกียจทำอาหารกัน มื้อเย็นเราเลยสั่งหมูกระทะกับทางร้านไว้
3 2
กลัวไม่อิ่มจัดมา3ชุดใหญ่กันจุกๆเลย
สื่อสาร
ทำไมถูกจัง
อีเนยกินไม่ได้หรอกพวกเนี้ยบี
ซื้อมาเที่ยวมา
ไม่อร่อยฉันไม่กินนะ
สองรอบแล้ว
อะไรนะ
สองรอบแล้วนะ
สองรอบแล้วที่ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำสองรอบแล้วเหรอ
ครั้งที่แล้วลืมเอาแป้งไปรู้ไหมลืมไว้ตรงไหนอุปกรณ์ ลืมไว้หน้าลิฟต์
จริงเหรอแล้วไม่หายเหรอ
กลับไปก็อยู่หน้าลิฟต์
ก็จะมีในนั้นจะมีหม้อ
เออดีเขาก็ไม่เก็บให้เนาะ
เออตึก
เออเขาไม่เก็บให้
รปภก็ไม่เก็บให้
ในนั้นจะมีหม้อ
มีระบงระเบิด
มีแป้งนี่แหละมีไข่ไก่มีนม
ไม่เข้าใจ
อ๋อถ้าไม่แดงเดี๋ยวเรา test ให้ว่ามันระคายเคืองไหมเพราะถ้าทำปิโก้แบบแดงนะเขาจะไม่แว็ก
มีใครเอา
ได้สิคะ
คิ้วให้ เพราะว่ามันมีสาร
กินยังไงกินเลยไหม
กินไปเลยค่ะ
มันจะระคายเคือง
ถ้ามันจะระคายเคืองมันจะ
เอาหมอให้ขี้ผึ้งมาทา เราก็ไม่ได้ทาครีมอะไรเลยเช้าเย็น
มีแก้วอันนี้
เขาทาครีมกันแดดให้ก่อนออกจากคลินิก
ฮะ
แก้ว แก้วพลาสติกหรือแก้ว
แก้วแก้วแก้ว
แก้วแก้วอ่ะขอได้ค่ะเออเหมือนฉันพูดเยอะไหมไหมอ่ะ
แก้วแก้ว
พูดเยอะนะ
รสดี
ดีแล้ว
อ่ะ
พูดได้อีก
เชื่อพี่โอ
อ้าวยังไม่หมดเลย
ใช่ไม่อิ่มไง
อ่ะชนแก้วเขารอหน่อยจิบจิบ
เดี๋ยวเดี๋ยว หมดอ่ะอย่าเพิ่ง
อ๋อใช่มีมาม่าฉัน ติดเตาได้ปะป้าหิว
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน เช้านี้อากาศเย็นสดชื่น เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันค่ะ วันนี้ที่ร้านมีข้าวต้มหมูปิ้งปาท่องโก๋ และก็มีขนมถ้วยที่อร่อยที่สุดในโลก แม่ค้าเขาว่าอย่างนั้นค่ะ พอซื้ออาหารกันเสร็จเราก็กลับมาดริปกาแฟกันต่อ บรรยากาศดีๆในตอนเช้า ได้กาแฟดีๆก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีแล้วค่ะ
ไม่อยาก
แคมป์นี้ถือว่าเป็นแคมป์ที่ดีของเรา เพราะการได้มาอยู่กับเพื่อนๆ ได้พูดคุยรับฟังเรื่องราวของกันและกัน
ไปจิ้ม
ทำให้นึกถึงความสนุกในช่วงมหาลัย
เอาอีกไหมพี่ทำอีก
และหวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขเหมือนกันกับเรานะคะ ขอบคุณที่รับชมกันค่ะ และพบกันใหม่ทริปหน้า
กลับแล้วค่ะ